สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมอั๋นนะฮะจากโชว์รูมรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ ก็กลับมาเจอกันในอีก week หนึ่งหลังจากวันหยุดยาวในช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมานะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นการอัปเดตคลิปใหม่ๆเลยนะฮะในช่วงหลังสงกรานต์นะครับ ตรงนี้เนี่ยอันเชื่ออย่างหนึ่งครับว่าบางคนอาจจะมีการเปิดทำการแล้ว บางคนอาจจะยังไม่ได้มีการเปิดทำการ แต่ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นในช่วงสงกรานต์ก่อนสงกรานต์หรือหลังสงกรานต์เราเปิดทำการทุกวันไม่มีวันหยุดและมีการส่งรถอยู่ตลอดทุกวันแน่นอนนะฮะสำหรับในคลิปนี้ครับคุณผู้ชมครับรถใหม่ไม่เกิน10,000 โล และยอดจัดไฟแนนซ์ได้ท่วมจัดไฟแนนซ์ได้เกินด้วยซ้ำ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่กำลังสนใจหรือว่ามองหาตัวรถแคปขับ 4 อันแนะนำแบรนด์นี้ครับ จบเหมือนออกป้ายแดง นั่นคือเจ้า ISUZU DMAX 3.0 Z V-Cross แคปตัวสูงเกียร์ธรรมดาขับเคลื่อน 4 ล้อ โอ้โหวันได้ตัวรุ่นนี้มานะครับคุณผู้ชมครับ เราได้มาแบบสภาพคือเหมือนเดินเข้าไปในโชว์รูมอ่ะ คุณจะไปดูที่ภาคเหนือภาคใต้ ภาคตะวันออก หรือว่าอาจจะเป็นภาคกลางในโชว์รูมไหนก็แล้วแต่ที่เป็นของ Isuzu อันว่าตัวนี้นะครับ เหมือนเราไปดึงรถออกมาจากโกดังสักที่หนึ่ง และเราได้มา และบังเอิญถ้าเกิดอย่างคุณผู้ชมอยากได้รถมือสองสภาพป้ายแดงดีๆ สักคันหนึ่ง อย่าโกรธเคืองกันไปเลยครับ ตัวนี้เรามีให้กับคุณผู้ชมได้เลือกอีกหนึ่งรุ่น คราวนี้ครับเราจะมาดูอะไรสำหรับในคลิปวิดีโอนี้บ้าง คุณผู้ชมครับ อันจะพาแนะนำสภาพสิ่งที่ตัว 3,000 V-Cross คันนี้ทำได้กับปีปัจจุบันโฉมปัจจุบัน model year 2022 นะฮะ สำหรับแคปตัวสูงนะฮะเกียร์ธรรมดาจะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นไม่มีตัวอื่น L LDA ตัว S ไม่มี นะฮะไม่มีเด็ดขาด มันจะตีตาด้วยตัวเวอร์ชั่นเดียวเท่านั้นนั่นคือตัว Z นะครับไฟหน้าเนี่ยเขาให้มาเป็นโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็ไฟหรี่กลางวันนะฮะ Daytime Running Light ส่วนตัดหมอกมีมาให้ด้วยเช่นเดียวกัน กระจังหน้ามีการปรับใหม่ครับ ให้รูปทรงโฉบเฉี่ยวสวยงาม แล้วก็ดีไซน์ในเรื่องตัวความทันสมัยเกี่ยวกับตัว aerodynamic ด้วยนะฮะคราวนี้เนี่ยเรามาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้าง 3.0 ของตัวเวอร์ชันนี้ทำออกมาได้ดีนะครับ เพราะว่าหลังจากที่เราได้มีการคาดคะเนแล้วก็ทำสถิติสำหรับตัวรถรุ่นนี้ไม่ว่าจะเป็นขับ 2 ขับ 4 ที่เป็นตัวปี 2022 หรืออาจจะเป็นปี 2021 ได้รับการตอบรับที่ดีมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นความสดความใหม่ของตัวรถ หรืออาจจะเป็นฟังก์ชันและตัวเครื่องที่มีการปรับจูนใหม่ ตรงนี้ส่วนใหญ่คุณผู้ชมให้ความสนใจกันเยอะ ถึงจะเป็นตัวมือ 2 ก็จริงนะฮะสำหรับตัวนี้นะครับ 3.0 ในรหัส 4JJ 3TCX นั่นคือเป็นตัว VGS Turbo แปรผันนะครับ กล่อง ABS มีนะฮะ ID ไอเสียระบบหัวฉีดนะครับ ทุกอย่างคือใหม่เลยฮะ ไม่เกินหมื่นครับคันนี้ดูอย่างตัวสายพานเนี่ยนะฮะ โอ้โห สัญลักษณ์ของแท้อีซูทุกอย่างอยู่ในตำแหน่งเดิมทั้งหมดนะครับ หม้อน้ำนะครับ หม้อพักหล่อเย็นตัวกรองอากาศ สัญญาณ Air Flow แล้วก็แบตเตอรี่นะฮะพวกกล่องแรงต่างพวกนี้ก็เดิมทั้งหมดเลยนะฮะ เพราะนั้นอย่างแบบนี้นะครับ รถถ้าเกิดเราต้องการให้มันเหมือนกับป้ายแดงมากที่สุด ถามว่าทำได้ไหมเราทำได้ และเจอได้ไหมเราเจอได้ ยิ่งถ้าเกิดเป็นแบบนี้warranty ศูนย์เหลือเต็มๆนะครับ ของเดิมอีซูตีตามมาเลยว่า 3 ปี 100,000 โล ตรงนี้ไม่พอครับ ซื้อกับร้านปฏิพัทธ์ออโต้แล้วนั้น เรามีการรับประกันเครื่องเกียร์ 6 เดือน 10,000 กิโล และฟรีรถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้นานอีก 1 ปี มั่นใจได้เลยครับกับการเลือกซื้อรถยนต์มือสองนะฮะคุณผู้ชมครับ สภาพเนี่ยดีมาก และสีตัวเนี่ยค่อนข้างที่จะ clean ดูแลรักษาทำความสะอาดได้ง่ายนะครับ ส่วนสำหรับตัวด้านข้างเนี่ยเราจะเห็นมิติตัวรถที่มีการเปลี่ยนใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสัญลักษณ์ของ V-Cross ในการเดินเส้นสายด้านข้างตัวรถนะฮะคราวนี้เนี่ยตัวล้อแม็กครับ ถ้าเกิดเป็นคอร์ส Z จะเป็นตัวล้อแม็กลายนี้ จะมีแตกออกมาเป็น 6 ก้าน แล้วก็มาอีก 2 ซี่นะฮะ สีบรอนซ์เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นตัวดิสเบรกส่วนยางเนี่ยรถอายุแค่ปีเดียว และใช้งานไม่เกินหมื่นโล ยางของอะไรดีครับ Bridgestone นะฮะ แต่เป็นซีรีส์ที่ติดรถมาจากโรงงานเลย อันนี้สามารถตรวจสอบได้นะครับ ส่วนใหญ่ถ้าเกิดเราเจอเนี่ย มันจะเป็นตัวยางที่ เป็นเหมือนกับ HT นะฮะ หรือว่าบางคันถ้าเกิดมันไม่ใช่ของเดิมก็จะเป็นตัว AT ก็คือ All Terrain นะฮะ HT เนี่ยกับตัว AT เนี่ยลักษณะมันใกล้เคียงกัน แต่ถ้าเกิดเอาแบบตรงตัวทั้ง on road off road เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเน้นไปทาง AT มากกว่า เพราะว่าสำหรับดอกยางของรถพวกนี้ หรือว่าในแบรนด์ของค่ายนั้นๆที่ทำออกมา ใส่กับตัวสูงคือใช้งานในภูมิประเทศได้อย่างดีมาก ไม่ว่าจะเป็นทางแบบไหนก็ตามแต่ แต่ถ้าเกิดอย่างตัวขับ 4 แบบนี้นะฮะ คือสายลุยอยู่แล้วออฟโรดก็ได้ on road ก็ดีนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ตรงกระจกมองข้าง คิ้วกันศาสตร์มี มือเปิดซ้ายขวาเป็นโครเมียมนะฮะ แล้วก็ตัวบันไดข้างนะครับ คือทำออกมาเนี่ยสวยฮะสำหรับตัวโมเดลหน้าใหม่แบบอย่างนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเลขไมล์เพียงแค่ 9,000 โลฮะคุณผู้ชมครับ รถใหม่มาก แล้วก็ในเรื่องของฟังก์ชันเนี่ยไม่ได้ขี้เหร่เลยนะฮะ อันกล้าพูดได้เลยว่า Isuzu ถ้าเกิดเป็นตัวรองท็อปขึ้นมาไม่ขี้เหร่เลยนะครับ คือจะมีเป็นตัวจอ touch screen แล้วแก่ขนาดความกว้างนะฮะเพราะว่ารองท็อปกับตัวท็อปขนาดจอไม่เท่ากันนะครับ ถ้าเกิดอย่างใหญ่สุดก็ประมาณสัก 10 นิ้ว ถ้าเกิดรองลงมาก็ประมาณ 6.7 นิ้ว หรือว่าประมาณ 7 นิ้วประมาณนี้ แต่มันมี Android Auto มี Apple CarPlay และก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ Android Auto เนี่ย อันนี้อันยังไม่เคยลอง แต่ถ้าเกิดเป็น Apple CarPlay เนี่ย ปกติมันต้องเอาสาย USB มาเสียบ แล้วก็ต่อเข้ากับโทรศัพท์ถูกต้องไหมฮะ คุณผู้ชมครับ แต่ถ้าเกิดเป็น Isuzu เนี่ย เราเชื่อมต่อบลูทูธกับเจ้าเครื่องเล่นนะฮะของ Isuzu เนี่ย มันจะ sync ต่อเป็น Apple CarPlay ให้เลย โดยที่เราไม่ต้องโหลดแอปพลิเคชันอะไรเพิ่ม อันนี้ถ้าเกิดเป็นระบบปฏิบัติการ iOS อันนี้ลองมาแล้วนะฮะหลายครั้งนะครับ ถ้าเกิดเป็น Isuzu นะ ตัวสูงตัวเตี้ยทำแบบนี้ได้หมดนะครับ Cruise Control ก็มี แต่ถ้าเกิดเป็นตัว Android Auto เนี่ย น่าจะต้องใช้เป็นตัวสายเสียบนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดอย่างมันไม่สามารถที่จะลิงก์กันได้เนี่ย เราต้องลองดูหัวสายด้วยว่าเป็นตัว USB เวอร์ชันไหน บางทีมันอาจจะมีการรองรับแค่ในเวอร์ชันนี้ อาจจะยังไม่ได้มีการรองรับในเวอร์ชันใหม่ อันนี้เดี๋ยวเรามาลองดูกันได้ ไม่เสียหายอยู่แล้ว แต่รับประกันได้เลยว่าใช้งานได้ตามปกติเหมือนเดิมนะครับ ส่วนล้อหลังนี่ก็จะเป็นลายเดียวกัน ยาง Bridgestone เหมือนกันนะครับ แล้วก็คัสซีช่วงล่างแหนบโช้คนะฮะ ทุกอย่างก็คือจะเป็นของเดิมหมดเลยนะครับสำหรับขับ4เนี่ยอันนี้มีการลองตรงนี้ก่อนแล้วอย่างหนึ่งนั่นก็คือในเรื่องของตัวระบบขับเคลื่อน4ล้อ Isuzu เนี่ยมันจะเป็นแบบ part time ฮะก็คือขับเคลื่อน4ล้อในบางเวลา ซึ่งตัวใหม่แบบนี้ตั้งแต่ปี 20 21 จนถึงโฉมปัจจุบัน ก็คือจะมีเป็นตัว diff lock นะฮะ diff lock นี่ก็คือการล็อกล้อตายเลยนะครับ ขับขี่ดีครับ และ center ตัวรถเนี่ยสำหรับขับ 4 นะ อันกล้าพูดได้เลย อันขายขับ 4 มาเยอะ ไม่เคยเจอคันไหนที่ center ไม่ตรง ไม่ว่าจะเป็นคันนี้คันก่อนหน้านี้ หรืออาจจะเป็นตัวรถรุ่นอื่น เพราะว่าตรงนี้เรามีการ test เรามีการเข้า station นะฮะ เพราะนั้นเนี่ยมันจะ smooth เลยในเรื่องตัวการขับขี่ และสามารถใช้งานได้ตามปกติทั้ง 4 low และ 4 high นะครับ ตรงนี้ถือว่าดี เพราะว่าไม่ว่าจะเปลี่ยนในเรื่องของรหัสเครื่องยนต์ทำเป็นตัว diff lock เพิ่มขึ้นมา ได้การตลาดที่ดีจากกลุ่มคนใช้งานในประเทศไทยเยอะ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะฮะ ไม่ว่ามันจะมี diff lock หรือไม่มี diff lock ก่อนหน้านี้ มันก็เป็นเจ้าตลาดอยู่แล้วนะฮะอีซูเนี่ยชอบอยู่อย่างหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับ มันง่ายต่อการดูแลรักษา service สมมุติอย่างนั้นเป็น คนเพิ่งออกรถใหม่ไม่รู้ตาสีตาสาอะไรเกี่ยวกับตัวรถเลยโช้คเบ้าโช้คลูกหมาก นะฮะปีกนกบนปีกนกล่างเราไม่เคยรู้จักเกี่ยวกับอะไรพวกนี้เลยแม้แต่นิดเดียว ซึ่งอะไหล่เนี่ยมันมีรองรับและมันง่ายมากเพราะว่า pattern ตัวรถคือมันเป็นกระบะอย่างเดียวถูกต้องใช่ไหมฮะถ้าเกิดอย่าง MU-X เนี่ยมันก็คือตัวรถกระบะดัดแปลงจาก Isuzu ดีๆนี่แหละแต่จะแตกต่างกันแค่นิดๆหน่อยๆสำหรับเรื่องของการ service นะฮะซึ่งมันเป็นอะไรที่ง่ายมากนะครับไฟท้ายนี่ก็ไฟเบรก LED นะฮะมือเปิดโครเมียมกล้องมองหลังมีกันชนท้ายนะฮะเดี๋ยวตัวทะเบียนอันก็จะเปลี่ยนมาเป็นกรุงเทพให้นะครับ สำหรับคันนี้ครับคุณผู้ชมครับ ป้ายแดงเนี่ย 900,000 กว่า สามารถดูราคาในโฉมปัจจุบันตอนนี้ได้เลยอันนี้อันตีแบบคร่าวๆมันอาจจะมีบวกมาจงมาจิ้นนู่นนั่นนี่อะไรอีกเยอะแยะมากมายตรงนั้นน่ะไม่รู้เพราะนั่นคือป้ายแดงแต่สำหรับของอันเนี่ย เราขายถูกกว่าเยอะมากแต่เราได้รถเนี่ยมือหนึ่งดีๆสักคันนี่แหละครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ 719,000 บาท ให้ตายนะฮะนี่คือรถ V-Cross เกียร์ธรรมดา และปี 22 ไมล์ไม่เกินหมื่นโลได้ในราคา 719,000 ยังไม่พอฮะ สำหรับในช่วงสงกรานต์หรือว่าหลังจากนี้ถึง 30 เมษายนมีโปรให้อย่างแรกครับอันให้เงินสดกลับบ้านเลย 5,000 บาท 2 นะฮะอยากไปไหนต่ออันเติมน้ำมันให้เต็มถัง 3 นะฮะอันให้ขับฟรี 90 วันครับหรือในระยะเวลา 3 เดือนเต็มๆภาษีพรบนู่นนั่นนี่ตรงนี้อันดำเนินการให้ที่เหลือขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมแล้วไม่ว่าจะมีเครดิตหรือว่าไม่มีเครดิตตัวนี้ออกได้คนสำหรับรายได้ขั้นต่ำหรืออาจจะต่ำกว่านั้นออกคนเดียวได้ถ้าเกิดอาชีพมั่นคงแต่ถ้าเกิดอาชีพไม่มั่นคงขอคนกู้ร่วมหรือว่าคนค้ำคนเดียวจบได้เลยคุณจะมีเครดิตหรือว่าไม่มีเครดิตเน้นย้ำเลยนะฮะเราได้ยอดจัดไฟแนนซ์เยอะกว่าที่อื่นนี่คือสิ่งที่เราทำได้ให้สำหรับคนที่มีรายได้น้อยหรือว่ารายได้ต่ำสามารถออกรถและเป็นเจ้าของรถป้ายแดงแบบนี้ได้สบายมากที่สุดเพราะนั้นครับคุณผู้ชมครับสามารถ add ไลน์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้หรือจะเป็นตัวเบอร์โทรศัพท์สายตรงรีบติดต่อเข้ามาได้เลยช่วงนี้อากาศร้อนนะฮะเราไม่ต้องเป็นต้องรอไปร้อนแล้วอย่าไปเดินทางแบบลำบากเลยครับถ้าเกิดมันเป็นของเราได้ก็เป็นของเราอยู่แล้วแน่นอนอยู่ดีและเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I